สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ช่อง YouTube ครูออนสอนภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูออนจะมามอบความรู้ดีๆ เรื่องคำสมาสแบบสนธินะคะ ต่อจาก อี พี ก่อนนะคะ ส่วนเนื้อหาของเราจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ คำสมาสแบบมีสนธิ คำสมาสแบบมีสนธินะคะ ก็คือการสมาสคำโดยการเชื่อมคำเข้าระหว่างพยางค์หลังของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำหลัง เป็นการย่ออักขระให้น้อยลง เวลาอ่านจะเกิดเสียงกลมกลืนเป็นคำเดียวกันค่ะ คำสมาสแบบมีสนธินะคะ แบ่งออกได้ทั้งหมด สาม ชนิดคือ หนึ่ง สระสนธิ สอง พยัญชนะสนธิ และ สาม นฤคหิตสนธิค่ะ เอ๊ะว่าแต่คำสมาสแบบสระสนธินั้นมีลักษณะอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ สระสนธินะคะก็คือการเชื่อมคำให้มีเสียงกลมกลืนกัน ระหว่างเสียงสระพยางค์ท้ายของคำหน้า กับเสียงสระพยางค์แรกของคำหลัง เมื่อเชื่อมกันแล้วเสียงสระเหลือเพียงเสียงเดียวค่ะ เรามาดูสระสนธิลักษณะแรกนะคะก็คือตัดสระพยางค์ท้ายคำหน้าแล้วใช้สระพยางค์หน้าคำหลังค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำค่ะ ศิวะบวกอาลัยก็จะได้ศิวาลัยก็คือไปใช้เสียงสระพยางค์แรกคำหลังสระอานะคะ คำที่สองนะคะ วชิระบวกอาวุธก็จะเป็นวชิราวุธนะคะ ก็คือจะใช้สระของพยางค์แรกคำหลังคือสระอานั่นเองค่ะ คำว่าวิทยาบวกอาลัยนะคะ เราจะใช้สระของพยางค์แรกของคำหลังก็คือคำว่าอาลัยเป็นสระอาจะได้คำว่าวิทยาลัยค่ะ มหาบวกอนบก็จะได้ว่ามหันนบนะคะ ก็คือจะใช้สระของพยางค์แรกคำหลังของคำว่าอนบสระก็คือรอหันนั่นเองค่ะ เราจึงได้คำว่ามหันนบค่ะ ลักษณะที่สองของสระสนธินะคะก็คือตัดสระพยางค์ท้ายคำหน้าและใช้สระพยางค์หน้าของคำหลัง โดยเปลี่ยนสระพยางค์หน้าของคำหลังค่ะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนสระอะเป็นสระอา สระอิเป็นสระเอ สระอุ สระอู เป็นสระโอค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำนะคะ ปรมะบวกอินได้ปรเมน เปลี่ยนจากสระอิเป็นสระเอค่ะ ราชบวกอุทิศได้ราชูทิศค่ะ ประชาบวกอธิปไตยได้ประชาธิปไตยนะคะ ทูตบวกอนุทูตได้ทูตานุทูตค่ะ คดบวกอินได้คเชน ซึ่งเปลี่ยนจากสระอิเป็นสระเอนะคะ ราชบวกอุปถัมภ์ได้ราชูปถัมภ์ค่ะ ลักษณะของสระสนธิลักษณะที่สามนะคะ จะเปลี่ยนสระพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นพยัญชนะค่ะ ก็คือสระอิสระอีเป็นพยัญชนะยอยักษ์ค่ะ สระอุสระอูเป็นพยัญชนะวอแหวนค่ะ ใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำนะคะคำว่าสามัคคีบวกอาจารย์ ก็คือเราจะเปลี่ยนสระพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นพยัญชนะนะคะ ซึ่งพยางค์ท้ายของคำหน้าก็คือเป็นสระอีนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นยอยักษ์ ซึ่งจะได้ว่าสามัคยาจารย์ค่ะ อธิบวกอาศัยก็เหมือนกันค่ะ ก็จะได้คำว่าอัธยาศัยค่ะ คำว่าสินธุบวกอานนท์ ซึ่งเราจะเปลี่ยนพยัญชนะพยัญชนะของคำท้ายของคำแรกนะคะ ก็คือสระอูเป็นวอแหวนก็จะได้สินทวานนท์นะคะ ธนูบวกอาคม ก็จะเปลี่ยนสระอูของพยางค์ท้ายของคำแรกนะคะ เป็นวอแหวนก็จะได้ว่าธันวาคมนั่นเองค่ะ คำสมาสแบบสระสนธิก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูคำสมาสแบบพยัญชนะสนธิกันบ้างดีกว่าว่ามีลักษณะอย่างไร พยัญชนะสนธินะคะก็คือการเชื่อมคำให้มีเสียงกลมกลืนกันระหว่างเสียงพยัญชนะหรือเสียงสระพยางค์ท้ายของคำหน้า กับเสียงพยัญชนะหรือเสียงสระพยางค์แรกของคำหลัง ก็คือคำที่ลงท้ายด้วยสอเสือสนธิกับพยัญชนะเปลี่ยนสอเป็นสระโอค่ะ อย่างเช่นคำว่ามนัสกับคำว่าธรรม สอเสือก็จะเปลี่ยนเป็นสระโอเป็นมโนธรรมค่ะ รหัสบวกฐานก็จะได้เป็นระโหฐาน สนธิกับพยัญชนะเปลี่ยนสอเป็นรอนะคะ นิสะบวกภัย ก็คือเปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือก็จะได้นิรภัยนะคะ ทุสะบวกละ ก็จะเปลี่ยนสอเสือเป็นรอเรือก็จะได้ธุระลักษ์นะคะ ต่อมาเรามาดูคำสมาสแบบนฤคหิตสนธิกันบ้างนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร นฤคหิตสนธินะคะ ก็คือการเชื่อมคำให้มีเสียงกลมกลืนกันระหว่างคำที่ลงท้ายด้วยนฤคหิตกับคำที่ขึ้นด้วยพยัญชนะหรือสระของคำหลังค่ะ นฤคหิตสนธิแบบลักษณะแรกนะคะ ก็คือนฤคหิตสนธิกับสระจะต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นมอม้าค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ สังบวกอาทานก็จะได้สมาทาน ก็คือเปลี่ยนสังเป็นมอม้านะคะ เปลี่ยนนฤคหิตเป็นมอม้านะคะ ก็จะจะได้ว่าสมาทาน สังบวกอุทัยก็จะเปลี่ยนนฤคหิตที่อยู่ข้างบนเป็นมอม้าก็จะได้ว่าสมุทัยนั่นเองค่ะ นฤคหิตสนธิลักษณะที่สองนะคะ ก็คือนฤคหิตสนธิกับพยัญชนะวรรคเปลี่ยนนฤคหิตเป็นพยัญชนะท้ายวรรคค่ะ นฤคหิตสนธิวรรกะก็จะเปลี่ยนเป็นงอนะคะ อย่างเช่นคำว่าสังบวกเกตก็จะเป็นสังเกตค่ะ สังบวกขานก็อ่านว่าสังขารค่ะ นฤคหิตสนธิวรรคจะเปลี่ยนเป็นยอ สังบวกจรเป็นสัญจร สังบวกชาติเป็นสัญชาติ นฤคหิตสนธิวรรคตะใหญ่นะคะ เปลี่ยนเป็นนอเนน สังบวกฐานเป็นสันฐาน สังบวกทิติเป็นสันทิติค่ะ ส่วนนฤคหิตสนธิวรรคตะนะคะ จะเปลี่ยนเป็นนอหนู เช่น สังบวกนิวาสเป็นสันนิวาส สังบวกโดดเป็นสันโดษ มาดูนฤคหิตสนธิวรรคปะเปลี่ยนเป็นมอม้าค่ะ สังบวกพันเป็นสัมพันธ์ สังบวกประธานเป็นสัมปทานค่ะ และสุดท้ายนะคะนฤคหิตสนธิกับเศษวรรคจะเปลี่ยนเป็นงอก่อนสนธิค่ะ สังบวกวรเป็นสังวร สังบวกหอนเป็นสังหรณ์ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะคำสมาสแบบมีสนธิก็คือการสมาสคำโดยการเชื่อมคำเข้าระหว่างพยางค์หลังของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำหลัง ซึ่งเป็นการย่ออักขระให้น้อยลง เวลาอ่านก็จะเกิดเสียงกลมกลืนเป็นคำเดียวกันค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด สาม ชนิดคือ สระสนธิ พยัญชนะสนธิ และนฤคหิตสนธินั่นเอง เป็นยังไงบ้างเอ่ย เนื้อหาของเราในวันนี้เรื่องคำสมาสแบบสนธินะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว ครูออนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้ใหม่ๆจากคลิปวิดีโอนี้อย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ครูออนสอนภาษาไทยด้วยนะ บ๊ายบาย